อาคารบ้านเรือนเป็นต้น เมื่อสืบค้นเข้าไปบุคคลในภาพทั้งสอง เป็นลูกจ้างขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ หรือนาซา ทั้งคู่กำลังเพ่งมองสนใจไปที่จอมอนิเตอร์ ในขณะเดียวกันฝ่ายหญิงก็ดูเหมือนจะเพ่งมองอะไรบางอย่างทางด้านซ้ายมือของเธอ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาละเลยไปก็คือ เขานำเอกสารสำคัญบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะ ซึ่งน่าจะมีบุคคลที่เป็นคนภายนอกหลายคนอยู่ในห้องนั้น และกำลังสนใจอยู่กับเหตุการณ์ที่ทั้งคู่กำลังจ้องมองอยู่เช่นกัน เมื่อพยายามหาข้อมูลว่าเหตุการณ์อะไรที่ทั้งคู่และคนอื่นๆในห้องกำลังสนใจอยู่ ก็พบว่าดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2009 ที่นาซาได้ส่งกระสวยอวกาศ L-Cross โดยเป็นกระสวยอวกาศที่บรรจุระเบิดไปด้วยเต็มอัตราศึก 2.2 ตัน เป้าหมายอยู่ที่ดวงจันทร์ ระเบิด 2.2 ตันนี้ถูกยิงเข้าไปในหลุมอุกกาบาตที่มีชื่อว่าคาบิอัส ซึ่งอยู่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ โดยให้เหตุผลที่ไม่น่าจะฟังขึ้นว่าต้องการเก็บตัวอย่างวัตถุ ก้อนหิน ฝุ่นที่ปลิวออกมาจากแรงระเบิด รวมไปถึงศึกษาความเป็นไปได้ว่าจะมีแหล่งน้ำบนดวงจันทร์ ก็คือต้องการหย่อนระเบิดไปในหลุมอุกกาบาต แล้วยาน L-Cross ก็จะพุ่งตามลงไปเพื่อเก็บตัวอย่างตอนที่มันระเบิดจากฝุ่นผงที่ปลิวขึ้นมา แต่จากการระเบิดพบว่ามีฝุ่นผงปลิวขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผู้สันทัดกรณีกล่าวว่า เป้าหมายของระเบิดนี้น่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยมที่เห็นในรูปมากกว่า ที่จะเป็นพื้นที่หินเปล่าๆ และเป็นเพราะกำแพงทั้งสี่ด้านของวัตถุดังกล่าว น่าจะเป็นตัวกักฝุ่นไม่ให้ปลิวออกมามากจนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ชายที่อยู่ในรูปแหล่งข่าวกล่าวว่า ปัจจุบันเขาก็ยังคงทำงานอยู่กับนาซาชื่อว่าแอนโทนี โคแลปเปตส่วนสุภาพสตรีชื่อว่าคาเลน เบอร์เลตในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2010 กระสวยอวกาศของจีนที่ชื่อว่าฉางเอ๋อ2นำกระสวยอวกาศสำรวจดวงจันทร์ ฉางเอ๋อ2ส่งภาพอันน่างงงวย เป็นป้อมปราการที่ถูกบันทึกได้บนพื้นผิวของดวงจันทร์กลับมายังโลก สังเกตได้ว่าหินบริเวณนั้นเป็นเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเป็นไปไม่ได้โดยการกัดกร่อนตามธรรมชาติ คำถามคือสิ่งนี้คืออะไร และเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไร ใครเป็นผู้ทำขึ้น ภาพถ่าย UFO ที่ถ่ายโดยนักบินอวกาศของการสำรวจดวงจันทร์ได้รับการตีพิมพ์มานานแล้ว แม้จะถูกปกปิด แต่ข้อเท็จจริงก็แสดงให้เห็นว่าทุกเที่ยวบินของชาวอเมริกันที่เดินทางไปยังดวงจันทร์ เกิดขึ้นภายใต้การควบคุมและอยู่ในสายตาของมนุษย์ต่างดาวมาโดยตลอด ชายคนแรกนีล อาร์มสตรองที่เห็นอะไรบนดวงจันทร์ ได้ถูก มือสมัครเล่นวิทยุชาวอเมริกันแอบดักฟังในการสนทนา ในเทปมีการสนทนาระหว่างนีล อาร์มสตรองและหอบังคับการ อาร์มสตรองพูดว่านี่คืออะไรมันคืออะไรกันแน่ ฉันอยากรู้ความจริงมันคืออะไร หอบังคับการตอบว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อาร์มสตรองพูดว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่ที่นี่ครับ มโหฬารโอ้พระเจ้าที่นี่ ยานอวกาศอื่นๆ พวกเขากำลังยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของปล่องภูเขาไฟ พวกเขาอยู่บนดวงจันทร์และเฝ้าดูพวกเรา มีรายงานที่น่าสนใจปรากฏขึ้นในสื่อซึ่งกล่าวว่า ชาวอเมริกันไม่ได้รับการต้อนรับบนดวงจันทร์ สถานที่แห่งนี้ถูกยึดครอง มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่นี่ การเดินทางมาที่นี่ถูกกล่าวว่าเป็นการบุกรุกและเป็นการกระทำที่เป็นศัตรูกับสิ่งที่ครอบครองอยู่ที่นี่ เช่นเดียวกับเหตุการณ์นักบินอวกาศเซอร์นันและมิด สังเกตการระเบิดอย่างลึกลับของเสาอากาศของโมดูลดวงจันทร์ หนึ่งในนั้นถูกส่งไปยังโมดูลคำสั่งในวงโคจร ใช่โมดูลระเบิด มีบางสิ่งบางอย่างบินเหนือโมดูลก่อนหน้านี้ มันยังคง ในเวลานั้นนักบินอวกาศอีกคนเข้าสู่การสนทนาพูดว่า My God พระเจ้า ฉันคิดว่าเราจะจบลงแล้วด้วยสิ่งนี้ นี่คุณแค่มองสิ่งนี้ หลังจากการเดินทางบนดวงจันทร์เวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นผู้บุกเบิกอวกาศ กล่าวว่ามีกองกำลังต่างดาวที่แข็งแกร่งกว่าที่เราคาดไว้มาก ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะเห็นได้ชัดว่าชาวดวงจันทร์ไม่ต้อนรับผู้ส่งสารของโลกอย่างอบอุ่น โครงการที่ตั้งไว้ล่วงหน้าอพอลโล 18 อพอลโล 19 และอพอลโล 20 ถูกตัดทอนก่อนกำหนด ทั้งที่โครงการทั้ง 3 มีหมายกำหนดการเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้ง 3 โครงการไม่สามารถใช้งานได้ และเห็นได้ชัดว่าไม่มีวาระการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาละเลยเรื่องดวงจันทร์มานานหลายสิบปี ทั้งในสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ราวกับว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้ปกปิดการมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาวเป็นเวลานานกว่า 80 ปี รัฐบาลเงาได้แอบทำสนธิสัญญาอย่างลับๆ ไม่บอกต่อชาวโลก เพราะเกรงว่าหากบอกไปอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อวัฒนธรรมทั่วโลกและศาสนาทั่วโลก จึงได้มีการปกปิดเรื่องมนุษย์ต่างดาวไว้เพื่อรอเวลาที่เหมาะสม จึงจะประกาศอย่างเป็นทางการ มีภาพถ่ายที่สหรัฐอเมริการ่วมกับสหภาพโซเวียตถ่ายภาพซากเมืองบนดวงจันทร์ทำให้รับรู้ได้ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล อารยธรรมนอกโลกมีจริง พวกนั้นเฝ้าดู เฝ้าสังเกต เฝ้าศึกษาเรามาโดยตลอด รัฐบาลเงาของสหรัฐร่วมมือกับรัฐบาลเงาของโซเวียตตัดสินใจว่า เรื่องของมนุษย์ต่างดาวเป็นเรื่องของความมั่นคงโลกชั้นสูงสุด ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ห้ามเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเด็ดขาด จนกว่าชาวโลกจะเริ่มรับรู้ด้วยตัวเอง มีเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกโด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ปี 2481 จึงเป็นเหตุผลให้สหรัฐอเมริกาไม่เสี่ยงต่อการทำร้ายประชาชนด้วยการบอกความลับและความเป็นจริงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เหตุเกิดขึ้นในขณะที่ออกอากาศของรายการวิทยุนวนิยายเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เรื่อง War of the World ของ G. Walls ผู้คนหลายพันคนต่างคิดว่าถูกมนุษย์ต่างดาวชาวอังคารโจมตีโลก พวกเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง บางคนหนีออกจากเมืองด้วยความหวาดกลัว บางคนหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน หลายคนสร้างเครื่องกีดขวางและเตรียมพร้อมด้วยอาวุธ เพื่อขับไล่การลุกลานของมนุษย์ต่างดาว ทำให้ความหวาดกลัวแพร่ขยายไปทั่วประเทศในขณะนั้น จนมาถึงปัจจุบันนี้ศตวรรษที่ 21 ข่าวเรื่องมนุษย์ต่างดาวเริ่มมีมากขึ้น ผู้คนเริ่มให้ความสนใจ เอกสารลับต่างๆ เริ่มได้รับการเปิดเผยเป็นบางส่วน ล่าสุด CIA ร่วมกับเพนตากอนก็เริ่มเปิดเผยออกมาแล้ว แต่ความลับสูงสุดที่เปิดเผยแล้วจะกระทบต่อโลกมาก รัฐบาลเงายังไม่ยอมเปิดเผย เพราะต้องการรอกาลเวลาต่อไปตอนนี้คุณสามารถสมัครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องของเราเพื่อรับสิทธิพิเศษ พูดคุย ปรึกษากับครีเอทีฟของเราเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำช่อง YouTube กดตรงคำว่าสมัครในช่องของเราได้เลย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ